สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ askbie และ askbie ครั้งนี้เป็น EP ที่ 21 แล้วโอ้ขอบคุณมากๆนะครับ EP 19 พระเจ้าช่วยไลค์เกิน 50,000 อย่างที่ขอไว้ครับผมโอ้สุดยอดขอบคุณมากๆเลยครับผมก็ EP นี้ครับไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าครับก็ถ้ากดไลค์ให้ถึงแสนนี่มันโคตรเป็นประวัติการประวัติศาสตร์เลยครับผมไม่เคยมีมาก่อนครับขอบคุณมากๆครับผมเอ้ากดไลค์ครับกระทืบไลค์ให้ถึงแสนครับผมไม่ต้องรีรอแล้วมาที่คำถามแรกเลยครับจากน้องไม้และแม่ติ๋มลิปปล้องครับถามมาว่าพี่บี้กล้าไหมกินพริก10 เม็ดภายใน1 นาทีโอ้พระเจ้าถ้าคลิปนี้ไลค์ถึงแสนเนี่ยถ้าการกินพริกน่าจะคุ้มเอ้าอุ้ยหงายกินพริก10 เม็ดมาโหแดงๆทั้งนั้นเลยปอน ทีเด็ดมากเลย
เผ็ดไม่เผ็ด
ฮะ
เลือกมาแบบไม่เผ็ด
ก็แบบไม่เผ็ดด้วย
ไม่จริงๆไม่เผ็ดจริง
แดงๆมัน
อันนี้ปอน confirm ใช่ไหมว่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
แต่มันแดงเลยนะปอน
มันสีน่ากลัวเฉยเผ็ดกว่าพริกหยวกนิดนึง
จริงนะ
จริง
โอ้ ทีเด็ดเลยเนี่ย10 เม็ดครับ
เหมือนก็เลือกน้ำแข็งก้อนที่ไม่เย็นน่ะ
ภายใน1 นาที
จับเวลา
จับเวลาไป
โอ้โห หนึ่ง หมัง คือ ห้า หก หก ครับ เก้า
เริ่มกัดเหลือเยอะขึ้นเรื่อยๆ
หก
แถม
ให้11เลย
โอ้โอ้
ถึงแสนไลค์ถ้า
12ก็ดีนะพี่
กินอีก2 เม็ดอีกคนกดไลค์ให้นะ
12
เขาคือของไม่รู้คนก่อร้ายถึงแฝงเหรอ
2 13เลยพี่
กลืน
15 เม็ด
อีกเม็ดเดียวเป็น15นะพี่
โอ้ปอนน้ำ
ไม่เผ็ดจริง
แดงๆมัน
อันนี้ปอน confirm ใช่ไหมว่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเผ็ดกว่าพริกหยวกนิดนึง
จริงนะ
จริงลิ้นเลือดออก
จะถ่าย askbie ต่อได้ไหมเนี่ยฮะตอนนี้ปากไม่เป็นไรละหรือเป็นอุ้ยแสบ น่าจะไปหนักที่ท้องละ EP นี้คำถามเดียวไหม
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าแบบคนแม่งรอแม่งเฟลนะ
ถึงแสนไลค์ยังอ่ะน้องอันดา Channel ว่าเสียงไปเลยน้องอันดา Channel ถามมาว่าพี่บี้ตอนเด็กพี่บี้เตี้ยหรือเปล่าคะจริงๆพี่สูงมากตอนเด็กสูง180เซนติเมตรแต่เพื่อนตอนนั้นประมาณอายุ14จำได้เลยปีนต้นมะเขือตกลงมาเอาหัวหม่งโลกคอแม่งหดตอนนี้เหลือประมาณ160 ยังเผ็ดอยู่เลย โอเค น้องเจฟอาเก่งถามมาว่าพี่บี้ครับถ้าพี่บี้เป็นผู้หญิงพี่บี้จะเลือกผู้ชายแบบไหนครับผู้ชายที่พี่จะเลือกน่าจะเป็นผู้ชายที่สุภาพเรียบร้อยหล่อ smart หุ่นดีและที่สำคัญฟันต้องห่างแบบพี่ครับ แต่บอกไว้เลยนะเทรนแบบนี้กำลังจะมาอีก2 ปีข้างหน้ามาแทนเทรนเกาหลี
ยังไงนะ
แบบเนี้ย ฟันห่าง น้องสาวนีครับถามมาว่าพี่บี้เคยกินกระบองเพชรไหมคะโอ้ยกินพริกยังจะไม่ไหวแล้วครับให้กินกระบองเพชรไม่เคยครับผมแต่มีช่องหนึ่งช่องโออาน่ากินกระบองเพชรโอ้พระเจ้าทำได้ยังไงครับผม โอ้พริกยังออกมาเลยอย่าไปเลียนแบบครับน้องมันไม่ดีครับมันเป็นอันตรายต่อปากครับผมนะฮะกินพริกก็ยังจะลำบากใจแล้วนะครับผมน้องทิวไม้พุ่มพวงครับถามมาว่าถ้าพี่บี้เจอแฟนเก่าแล้วพี่บี้เดินมากับแฟนใหม่พี่บี้จะทำยังไงพี่ครับจะทักทายเขาครับบอกว่าสวัสดีครับอ๋อนี่แฟนใหม่เราเองอยากจะบอกนะว่าต้นไม้ที่บ้านเนี่ยไม่เหลือเลยทำไมเหรอเพราะว่าเขาเด็ดมาก โอ้แสบปากน้องทริสทีวีครับถามมาว่าถ้าพี่บี้มีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับพี่คงตั้งชื่อเหมือนกับสัญชาติของพี่ครับอย่างเช่นแฮนฟิล หรือวอฟเฟอร์ วอนัสอาโดบีบาวานแมลงหรือ
ชื่อมันเหมือนโลกไง เบาหวานมะเร็งอะตกลงชื่ออะไร
สมชาย อินเตอร์ไงเหมือนสัญชาติ
มันอยู่ที่การออกเสียงอะไร
อยู่ที่การออกเสียงน้องเมคอินไทยแลนด์ถามมาว่าพี่บี้ก้าวเท้าไหนออกจากบ้านก่อนระหว่างซ้ายกับขวา แต่ละความเชื่อก็ไม่เหมือนกันครับบางคนก็บอกว่าขวาร้ายซ้ายดีหรือบางคนบอกก้าวซ้ายร้ายขวาดีเอา ก็จะก้าวยังไงต่อพี่ว่ากระโดดขาคู่มันออกจากบ้านเลยครับผมเอ้าจะออกจากบ้านแล้วนะ นี่จะเข้าบ้านซ้ายหรือขวาดีกระโดดขาหลังกลับ นี่กลับบ้าน น้องแม็กนะครับถามมาว่าถ้าพี่บี้จะแกล้งช่องเดอะสแน็คพี่บี้จะแกล้งคนไหนครับ พี่ว่าแกล้งคนเดียวมันเสียเวลาครับจะแกล้งทั้งทีต้องแกล้งให้ทุกคนเลยครับผมเอาทั้งแก๊งเลยโอเคไหมครับทั้งปอนยีนวีแมนหรือพี่โอหรือเอสสามทองคำเอาทุกคนเลยครับผมอย่าเสียงดังครับผมแต่จะให้ผมแกล้งอะไรครับคอมเมนต์บอกนะครับเอาแบบหนักๆเลยใช่ไหมคอมเมนต์เลยครับจะให้ทำอะไร คือมันเผ็ดพี่ก็ไม่เข้าใจนะเป็นไหมทางบ้านครับบี้อาร์คครับผมรายการบี้อาร์คครับเวลากินพริกแล้วมันทำไมถึงมันต้องเลอครับเป็นไหมที่บ้านเนาะคอมเมนต์บอกหน่อยครับรายการบี้อาร์คครับว่าไปรายการบี้อาร์คให้คนแบบไปตอบบนเครื่องหมายไอนะมุมบนด้านนี้ปะใช่ไหมตรงนี้นะ ตั้งรายการใหม่เลยนะสวัสดีครับนี่คือรายการ bieask ครับผมจะถามอะไรผมก็ถามได้เพราะรายการนี้คือ bieask อ้าวคุณชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างหมากับแมวกดเลยคือหมายไออาโวตคำถามต่อไปครับผมไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไก่หรือไข่ตอบที่ตรงนี้เลยกดเลยไอโอเคนั่นแหละครับเดี๋ยวจะมีรายการ bieask ครับรอติดตามชมครับผมอ่ะกลับมาที่ askbie เหมือนเดิมครับผมน้องเตยแอนพลอยสอบถามมาว่าพี่บี้ชอบดาราคนไหนเพราะอะไรครับผมจริงๆพี่ชอบหลายคนนะครับอย่างเจนนี่พี่ก็ชอบนะเพราะเขาอยู่ที่สุพรรณนะผม
ทำไม
เจนนี่เรียนโทสุพรรณ
โอ้เวียนเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
เอาเหรอ เอ้ยอีกคนนึงพี่ก็ชอบชมพู่อ่ะเขาเป็นคนขี้สงสัยผมพี่ชอบ
สงสัยไงอ่ะ
ชมพู่อะไรอ่ะ
เขาไม่ใช่ชมพู่อะไรยะ
อ๋อ อยากถามอะไรถามเข้ามาได้แค่พิมพ์แฮชแท็กคำว่า askbie นะครับคำถามในเด็ดคำถามในโดนผมจะมาตอบใน askbie เลยนะครับผมแล้วมารอดูกันว่าคลิปนี้จะถึงแสนไลค์หรือเปล่านะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งข้างปุ่มสับตะไคร้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกดเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่งอันเดียวพอไม่ต้องสองอันนะ กดอันเดียว <laughs> อีกคนนึงเลยอีกคนนึงเขาแข็งแรงมากดาราคนนี้ชอบยืนบนน้ำแข็ง
เฮ้ยจริงเปล่าใคร
สรพงษ์ตีนชา
ชาตีน
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ต้องบอกว่าไงนะ
ชาตีนสรพงษ์ชาตีน
อ๋อสรพงษ์ชาตีน
ห่าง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 
อุ้ย กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา